การเป็นที่หนึ่งในใจของคนครับ คุณต้องมีศาสตร์อันหนึ่งคือการดึงความสนใจของใครก็ได้ในโลกใบนี้ก่อน ไม่งั้นคุณเป็นที่หนึ่งในใจของใครไม่ได้ครับ คนจะไม่สนใจคุณเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณดีกับเขาแบบสุดฤทธิ์สุดเดชปฏิบัติพัดวีต่างๆ มันจะมองว่าคุณเป็นของตาย เพราะสมองของเขาไม่รู้สึกว่าคุณมีอะไรที่น่าสนใจครับคุณต้องใช้เทคนิคนี้ครับ พูดหวานครับ เอาใจใส่ การชินชาครับ คือต้องสลับและ balance กันครับ เวลาที่คุณอยากทำให้ใครสนใจเนี่ยจำไว้อะไรก็ตามแต่ที่มันมันมีความขัดแย้ง สมองจะสนใจ การพูดหวานการเอาเอาเอาใจในบางครั้ง และบางครั้งให้สลับเป็นชินชา บางครั้งรับสายเร็ว บางครั้งรับสายช้า ซึ่งการสลับแบบนี้ไม่ได้ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณมีคนใหม่นี่ มันทำให้คนหาคำตอบ พอคนหมกมุ่นเกี่ยวกับการหาคำตอบ มันทำให้สมองคิดถึงคุณประมวลผลถึงเรื่องของคุณอยู่ตลอดเวลาครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนไล่ตามนะ คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนคลั่งรัก ครูคมสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้แฟนไล่ตามนะครับ จากราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งคนคนหนึ่งจะไล่ตามคุณได้ไม่ใช่เพราะคุณบังคับครับ แต่คุณกระตุ้นความอยากของเขาได้มากเพียงพอ คนคนหนึ่งอยากวิ่งไล่ตามคุณไม่ใช่เพราะคุณพยายามตามจี้ตามจิกครับ แต่เพราะเขารู้สึกว่าคุณคือสิ่งที่เลอค่าที่สุดในชีวิต และไม่สามารถเอาคุณไปเทียบกับคนอื่นได้ครับ เพราะงั้นเนี่ยครูคมสรุปเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สนี้ครับ โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้ครับ ครูคมให้โปรอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ สิทธิพิเศษเฉพาะ สาม ท่านแรกที่ capture คลิปนี้ส่งไปที่ ไลน์ แอดครับ